สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่านะคะ วันนี้นะคะโอ้ยบอกเลยค่ะว่าช่วงพักกลางวันครูและฉันก็มีความแบบอยากจะพูดอยากจะเล่าก็มาตรงนี้ละกันเนาะในวิวความสวนความต้นไม้ <laughs> หลบหลีกผู้คนนิดนึงเนาะเพราะเราต้องเปิดแมสนิดนึง วันก่อนพูดเรื่องท้องผูกใช่ไหมคะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดค่ะว่าการดื่มน้ำเพราะมันช่วยเรื่องการขับถ่ายใช่ไหมทุกคน คนที่แบบไม่อยากดื่มน้ำเนี่ยบอกเลยค่ะว่าเออขับถ่ายไม่คล่องแน่นอนคุณขาคุณต้องดื่มน้ำ น้ำนี่คือดีที่สุด น้ำนี่คือเป็นอะไรที่ the best บอกเลยค่ะว่าดี ใครที่ชอบดื่มน้ำคือถือว่าเป็นบุญของคุณแล้ว แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบไม่ชอบดื่มน้ำชอบแต่แบบวันหนึ่งอะฉันก็อยู่ได้ด้วยกาแฟหนึ่งแก้วอะไรเงี้ยคุณไม่ควรนะ บอกเลยว่ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ว่าเราควรจะกินน้ำอะไรตอนไหน แล้วกินทำไมอะไรยังไง จัดช่วงอะไรยังไงเนี่ยมาฟังนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะเออเวลาที่คุณตื่นนอนนะ ขอเลยค่ะว่าหนึ่งแก้วหลังจากตื่นนอน อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบทำให้เราอะชีวิตเราทั้งวันเนี่ยมันจะดีเลยนะคุณ เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดแล้วก็ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายอ่าตรงนี้แหละน้ำหนึ่งแก้วหลังจากตื่นนอนนี่แหละดีงามที่สุดใครทำได้คือดีบอกเลยค่ะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปทำกิจวัตรประจำวันนะเข้าห้องนงเข้าห้องน้ำอะไรไปนะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะ ก่อนอาหารเช้าหนึ่งชั่วโมงคุณจัดไปอีกหนึ่งแก้วค่ะ ถ้าใครไม่ไหวก็ครึ่งแก้วก็ได้อะแล้วแต่รับประทานอาหารเสร็จแล้วเนาะเราก็แบบอาจจะมีการดื่มน้ำตามไปอีกประมาณครึ่งแก้วหรือว่าจิบๆอะไรยังไงก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์แต่ละคนนะ และหลังจากนั้นนะคะช่วงเก้าถึงสิบเอ็ดโมงช่วงนี้ครูควรจะดื่มน้ำนะประมาณสัก สองถึงสาม แก้วในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยเริ่มทำงานเต็มที่แล้วเนาะช่วงนั้นแบบงานกำลังเครียดเลยคุณคุณอย่าลืมดื่มน้ำนะ สองถึงสาม แก้วนะแล้วก็ช่วยชำระแบบพวกของเสียอะไรอย่างเงี้ยในร่างกายด้วยนะอ่าหลังจากนั้นนะคะอ่าก่อนมื้อเที่ยงสักหนึ่งชั่วโมงเนาะสักสิบเอ็ดโมงเงี้ยเราก็ดื่มไปอีกหนึ่งแก้วคุณหรือว่าครึ่งแก้วก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าอย่าดื่มเยอะในช่วงก่อนอาหารเที่ยงเนี่ยเพราะว่าถ้าหากว่าดื่มน้ำเยอะนะคะการย่อยอาหารเนี่ยมันอาจจะย่อยได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ดื่มแค่ประมาณครึ่งแก้วถึงหนึ่งแก้วค่ะ เสร็จแล้วก็ทานอาหารกลางวันเนาะแล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะ ในช่วงหลังรับประทานอาหารกลางวันเสร็จเราก็อาจจะแบบมีดื่มน้ำตามไปอีกประมาณครึ่งแก้วหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ไลฟ์สไตล์แต่ละคนนะคะอ่าแล้วก็ช่วงบ่ายนะคุณช่วงบ่ายเราต้องดื่มอีก สองถึงสาม แก้วค่ะ ในช่วงนี้จะเป็นแบบเหมือนการจิบระหว่างวันนะ เพื่อช่วยให้เหมือนร่างกายมันแบบชุ่มชื้น แล้วก็มีความแบบกระปรี้กระเปร่านะคะ แล้วก็ผิวพรรณดีว่าไปในช่วงบ่ายนะคุณนะไม่ใช่ทำงานจนแบบลืมดื่มน้ำคุณ แค่จิบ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 ไปเรื่อยๆนะผิวพรรณดีนะบอกเลยอ่ะเสร็จแล้วนะมาก่อนมื้อเย็นหนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมคุณดื่มอีกหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ดื่มหลังอาหารก็เหมือนเดิมค่ะครึ่งแก้วหรือว่าจะจิบแล้วแต่อัธยาศัยแต่ละคนเนาะช่วยให้ลำไส้เนี่ยทำงานได้ดีเนาะเสร็จแล้วก่อนนอนคุณก่อนนอนสักหนึ่งชั่วโมง คุณก็กินไปสักอีกหนึ่งแก้วหรือครึ่งแก้วเนาะก็คือไม่ต้องดื่มเยอะเพราะว่าเดี๋ยวไม่นั้นจะลุกมาปัสสาวะบ่อยกลางคืนเนาะจะต้องตื่นกลางดึกอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมทั้งวันน่ะมันก็แบบถ้าเราจัดสรรเวลาให้ความสำคัญกับมันน่ะมันก็ดื่มน้ำเพียงพอนะคุณแต่ว่าจริงๆอ่ะคือแนนอ่ะใช้อันนี้ก็จะบอกว่าอันนี้กระติกน้ำจริงที่ใช้เลยนะเป็นกระติกน้ำที่แบบ กระติกน้ำสองลิตรอะเออคือมันช่วยได้นะบางทีแนนทำงานใช่ป่ะเราก็ลืมว่าวันนี้มันกินน้ำไปเท่าไหร่อะไรไงนี่คือตอนเช้ามาก็คือแนนแบบกินเต็มเลยใช่ป่ะเสร็จแล้วก็ตอนนี้กินไปถึงห้าโมงเย็นแล้วอะเห็นไหม เนี่ยมันก็จะมีแบบเวลาบอกทุกคนเห็นไหมเจ็ดโมงเช้าเนี่ยเออเก้าโมงเช้าสิบเอ็ดโมงบ่ายโมงบ่ายสามนี่เพิ่งกินข้าวเที่ยงเสร็จบอกเลยทุกคนดิฉันกินไปถึงห้าโมงเย็นแล้วจ้ะเพราะโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนกินน้ำเยอะแต่บางทีบางวันอะงานมันยุ่งไงพอเราไม่มีไอ้เจ้ากระติกเนี้ยมันก็เอ้ยกินไปเท่าไหร่แล้วว่าบางทีก็ลืมกินหรือเปล่าแต่รู้สึกบางวันแบบรู้สึกแปลกแห้งๆอะไรเงี้ยแต่ตั้งแต่มีกระติกน้ำมาทุกคนมีกระติกน้ำคู่ใจนี่นั่นซื้อมาประมาณแค่มาร้อยกว่าบาทเองอะ แล้วก็กินน้ำเยอะนะรู้สึกแล้วก็รู้สึกไม่ได้รู้สึกไปเองนะคือผิวพรรณดีแต่อันนี้คือที่สวยคือจากแอป <laughs> แต่จริงๆรู้สึกผิวมันชุ่มชื้นทุกคนลองลองดูนะต้องหาแบบกระติกน้ำคู่ใจอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะเพราะว่าการที่เราแบบบางทีเราทำงานนั่งออฟฟิศเนาะนั่งนานๆเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเออหนึ่งแก้วสองแก้วมันคือยังไงการที่เรามีกระติกน้ำคู่ใจมันก็จะทำให้เรารู้ว่าถ้าหากว่าเรากินแบบหมดกระติกเนี้ยเออแล้วถ้าเกิดเรากินเกินอ่ะไม่เป็นไรก็ไปหาซื้อเพิ่มเติมน้ำอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าหากว่าเรากินไม่หมดแสดงว่าวันนี้ฉันกินน้ำน้อยแล้วแหละฉันต้องหันมาดูแลตัวเองอ่าเห็นไหมคะง่ายนิดเดียวทุกคนบอกเลยอยากให้ทุกคนอ่ะชอบการดื่มน้ำนะน้ำเปล่าคือดีที่สุดทุกคนแล้วมันก็จะช่วยร่างกายหลายๆอย่างอ่ะอืมแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะแล้วก็ขอบคุณมากเลยค่ะที่เข้ามารับชมกันในวันนี้นะเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะแต่ว่าจิตใจเราชัดเจน <laughs> สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะใกล้หมดเวลาพักแล้วค่ะเดี๋ยวไปทำงานต่อนะคะสวัสดีค่ะ